สวัสดีค่ะ ณ ตอนนี้พี่อ้อยก็มาถึงอำเภอสว่างแดนดิน อำเภอบ้านเกิดของตัวเองนะคะ มาถึงตั้งแต่5 โมงนิดๆ แต่ตอนนี้พี่อ้อยก็ รอพบแพทย์ ของโรงพยาบาลอำเภอสว่างแดนดิน เพราะว่า ในหมู่บ้านหรือชุมชนของตัวเองอยู่ยังมีมาตรการคุมเข้มอยู่นะคะ ก็คือทำตามกฎกติกาของหมู่บ้านเนาะ เพื่อความสบายใจของคนในชุมชน ตอนนี้หมอนัด6 โมง เราก็เลยมา เดินเที่ยว ที่นี่มันเป็นที่ออกกำลังกายของอำเภอสว่างแดนดินที่เขามาเดินกันนะคะ และหนองน้ำตรงนี้เนื้อที่ก็อยู่ ประมาณ คาดเดาในสายตา ขาด ประมาณไม่ได้อะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ผู้คนก็ มาเดินออกกำลังกายเนาะ <coughs> อย่างเย็นๆได้ผลสล็อตผลเราก็คิดว่าอยู่แล้วเราผลต้องผลเป็นลบอยู่แล้ว เพราะว่า อยู่ที่พิโลกเราก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนเนาะ เราก็ทำมาตรการของภาครัฐคือ สวมแมส ล้างมือเพื่อคือ เจล แอลกอฮอล์หรือ แอลกอฮอล์ พี่อ้อยถ่ายทำให้ดูว่า อำเภอของพี่อ้อยเจริญมาก เจริญมาก ผู้คนก็เยอะ ในการที่มาออกกำลังกายเนาะ ผู้คนก็ แล้ว มารถอะไรมาจากนู่นน่ะ แล้วไม่ให้หมดสักทีละอาหารนะ ให้หมดที่จะได้ไปแล้วเนี่ยจะไปแล้วจะไปไหน เออเอาให้มันหมดแล้วเราจะไปแล้วเนี่ย เออ ไปแล้วแล้ว
หาผู้ขอด้วย จะไปแล้วนะ
มาขึ้นรถไปรับแม่หมิวกันเถอะไป
เออไปรับแม่หมิวดีกว่า
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรับมันไป
อยู่ไหน
น้อยอยู่ตึกนั่นน่ะ เขาเรียกหนองครูหนองครู เป็นแหล่งพักผ่อนในยามเย็น และก็เป็นสถานที่จัดงานเทศกาลต่างๆ ทางนี้ ย้อนแสงไปทางนี้ แจ่ม จะรีบไปไหนวะนะ ตัวอำเภอนี้ห่างจากบ้านพี่อ้อยอยู่ประมาณ 7 กิโล นี่คือศูนย์รวม แล้วฝั่งตรงนู้น ตรงนู้นเป็นที่ขายอาหาร เต็มแนวทางแล้วนะ เต็มแนวทาง แต่จะไม่มีช่วงที่เป็นวัดนะ เพราะว่าเขาไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใกล้บริเวณวัด แต่จะมาประมาณทางนี้ แต่ทางนี้ทั้งเส้นเนี่ย ตรงเนี้ย เต็มยาวมาทางนี้ เดี๋ยวคลิปนี้พี่อ้อยก็จะขอลงก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปหาหมอกันดีกว่า สวัสดีนะคะ